มานี่เลยชีต้า โอ๊ย ก็บอกแล้วไงว่าเจ๊จะดู Netflix แล้วชีต้าเล่นเกมอีกแล้วแล้วเจ๊จะดูยังไง
หืมเมื่อกี้เจ๊เพิ่งดู Netflix จบเองจะดูอีกเหรอเจ๊ดึงหัวเขาเหรออืม
โอ๊ย
ทะเลาะกันอีกแล้วดูดูดึงหัวกันใหญ่เลย
เจ๊บอกว่าเจ๊ดู Netflix
ก็เมื่อกี้เจ๊เพิ่งดูไปมันจะเล่นเกม
อุ้ยอุ้ยนาฬิกาแล้วต้องไปบอกแม่
จะดู Netflix
เจ๊เกมเจ๊ดูแลเขาไหวเหรอ
แม่เกิดเรื่องอีกแล้ว
เรื่องอะไร
เจ๊กับเฮียดิแม่ทะเลาะกันอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอวันเนี้ยรอบที่สามแล้วนะไม่ได้การละแม่ต้องจัดการซะหน่อยละ
ไปรู้แม่ก่อนที่จะหัวโล้นทั้งคู่
ไปเลยลูกงานเนี่ยแม่ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้วไป
ชีต้าวันนี้เราทะเลาะกันหลายรอบแล้วนะสงสัยสันติจะไม่ใช่ทางออก
แต่ว่าเจ๊ไม่ดูเล่นเกม
ก็ชีต้าเล่นเกมเยอะแล้วอะ
เจ๊ดูหนังไง
อุ้ยแม่
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ วันเนี้ยรอบที่สามแล้วนะ
ทะเลาะอะไรแม่เล่นมวยปั้มกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่เล่นมวยปั้มเล่นมวยปั้มนี่
มวยปั้มแล้วดึงผมกันผมจะหมดหัวอยู่แล้ว
โหน้อง
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย พวกเราต้องโดนแม่ทำโทษ ซีซ่าไปหยิบมา
หยิบอะไรอะแม่
ไปหยิบมา
โอเค เอาแม่
แม่จะไฟไม่ยับเลยเฮ้ยซีซ่าไม่ใช่อันนี้
แล้วไหนอะ
อันนู้น
อ๋อโอเคแม่
นี่แหละอันนี้แหละ
ทำโทษ
ทำโทษอะไรอ่ะ
เจ้ามาห่ออาหารเหรอ
ห่ออาหารเหรอ
แม่ทำอะไรพวกเราเนี่ย
พวกเราเวียนซูชิโร่นะแม่
โอ้โหแม่เอางี้เลยเหรอติดกันเป็นปลาต้องโขเลย
แบบนี้แหละชอบทะเลาะกันดีนักอยู่กันเป็นคู่นี่แหละตัวติดกันแบบเนี้ยดูสิว่ามันจะทะเลาะกันอีกไหม
แม่เอางี้เลยเหรอ
แล้วพวกเราจะใช้ชีวิตยังไงอะแม่
ก็ไม่รู้หรอกก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยแหละชอบทะเลาะกันดีนัก
แม่แบบเนี้ยเราใช้ชีวิตกันไม่ได้ดูดิจะเดินยังเดินยังไม่ได้เลย เนี่ยแม่ทำโทษแบบอื่นได้ไหมอะ
นะแม่
ใช่แม่อย่างเงี้ยมันก็ดูใช้ชีวิตลำบากเกิน
อืมมันก็จริง ได้งั้นเปลี่ยน
เปลี่ยนแหละพวกเรารอดแล้วชีต้า
ก็ขอให้มันรอดจริงๆเหรอเจ๊ เป็นไง ตัวติดกันเหมือนเดิม
ก็ดีกว่าเมื่อกี้ไหมล่ะ
โอ้ยดีกว่าเมื่อกี้ไงก็ตัวติดกันเหมือนเดิมอ่ะ
อ่ะแล้วที่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไร
พอเจ๊ไง
เพราะชีต้านั่นแหละ
พอเจ๊
เพราะชีต้านั่นแหละที่เล่นเกม
ไม่พอเจ๊ดูหนัง
ยังจะไม่เลิกทะเลาะกันอีกจะเอาแบบเดิมไหม
ไม่ไม่เพราะเรารักกันแล้ว
เออใช่
อ่ะก่อนนะเออ
พอดี
กดไม่ได้
โอเคโอเค
แหมทีนี้รักกันเชียวมันแกตีกันคมคมคม
พี่ซ่าไม่ต้องพูดเลย
งั้นวันเนี้ยก็ใช้ชีวิตอย่างนี้แล้วกันตัวติดกันหนึ่งวันไปซีซ่า ชอบทะเลาะกันดี
เป็นไงล่ะงานเข้าเลย
ก็เพราะเจ๊แหละ
ชิต้าแหละเล่นเกม
เจ๊แหละอยู่ในหนัง
ชิต้าแหละ
พอเดี๋ยวก็โดนพารอบตัวอีกหรอก
ไปนั่งไป
เจ๊เลย
จะทำยังไงทีนี้ไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน
อ้าวก็ไปด้วยกันเป็นไร
ตอนนี้เจ๊ปวดขี้จะไปด้วยกันไหมล่ะ
ฮะปวดขี้
อืมจริง
จริงป่ะ
ไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยไป
อ้าว
ไม่ไหวแล้ว เน่จ้าแล้วนะ เตรียมตัวนะ
จะทำอะไรอ่ะก็รีบๆหน่อยอะเจ๊ไม่อยากอยู่อันนี้นานบรรยากาศมันไม่พิลมอ่ะ
ได้เดี๋ยวจัดให้งานเร่งใช่ไหม
โอ้ย เจ๊กินอะไรวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห อืม
เจ๊เป็นไงเนี่ยไม่ไหวแล้ว
แป๊บใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ยเจ๊แม่
โอ้ยสบาย
เจ๊ไปกินอะไรมาเนี่ยโคตรเหม็น
เฮ้ยอย่าบอลอย่าบอล
ไป
ไปไหน
ไปกวาดบ้านยังไม่ได้กวาดบ้านเลย
ฮะแล้วเจ๊ก็ต้องไปยืนดูชีต้ากวาดบ้านด้วยนะ
อ้าวจะให้ทำไงอะ
บายก็ไป เอ้ากวาดดิ
เจ๊มีปัญหาแล้ว
อะไรอะ
ก็หนูอะถนัดมือขวาแต่มือขวาหนูอะถูกมัดอยู่ก็เลยกวาดไม่ได้
เออเนาะ
แล้วเจ๊อะถนัดมืออะไรอะ
ขวา
งั้นอะหน้าที่เจ๊เลย
ฮะ เจ๊ต้องกวาดเหรอ
อืมก็หนูอะถนัดมือขวาใช่ไหมหนูอะถูกมัดอยู่กวาดไม่ได้เจ๊มือขวาไม่ได้มัดกวาดได้
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูช่วยโกย อ่า นั่นแหละนั่นแหละ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออช่วยหน่อยช่วยหน่อย เรียบร้อยไปพักได้
เดี๋ยว
อ้าวอะไรกันเจ๊
เจ๊ต้องไปรดน้ำต้นไม้
ฮะ เจ๊ไปรดน้ำต้นไม้เขาก็ต้องไปด้วย
ใช่ไป
อ๋อ ไปก็ไป
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อืม
เฮ้ย
จ้ะ
ใครโทรมา อาชิต้าถือดิ โอ้เพื่อนโทรมาเรื่องรายงานได้เลย
อ๋ออ๋อ
ฮัลโหล รายงานใช่ไหมเออแป๊บนึงนะ ชิต้า
อืม
รดน้ำต้นไม้ให้เจ๊หน่อย
อ้าว
ไม่ต้องมาเอาเลยเมื่อกี้เจ๊ก็กวาดให้ชิต้าไปแล้ว
อ๋อก็ได้
เดี๋ยวเจ๊เปิดน้ำให้เล็งมาเลยเล็ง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 
เปิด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 
อ่ะ โอ้ โอ้
โอ้
ย
ย
ใช้ชีวิตตัวติดกันมันทรมานอย่างนี้นี่เอง
เจ๊คิดว่าทรมานคนเดียวหรือไง
ก็ทรมานทั้งคู่นั่นแหละเพราะชิต้า
เจ๊แหละ
เพราะชิต้าแหละ
เจ๊แหละ
ชิต้า
เจ๊คนเดียว
ยังจะทะเลาะกันอีก
ต้า อุ้ย
โอ้ย
แม่
จะมัดอีกข้างหนึ่งไหม
ไม่เอาแล้วแม่ไม่เอาแล้วนี่พวกเรารักกันเนาะนี่นี่จับมือมือนี่มามานี่นี่นี่รักกันรักกัน
ใช่รักกันนี่ รักกันรักกันรักกัน
รักกันก็ดีทุกคนคะทุกคนคิดว่าสองคนเนี้ยจะทะเลาะกันอีกไหมคะ
คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับแต่น้องว่าเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก
เชื่อเหอะว่าเราไม่ทะเลาะกันแล้วค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยชิต้าดึงไปทำไมมันเจ็บ
เจ๊นะ
ก็ชิต้าดึงไปก่อนนะโอ้ย
เจ๊
ไม่
ไอ้เจ๊อย่าดึงด
โอ้ยก็อย่าดึงไปสิ
ิ ไว้ตรงกลางไว้ตรงกลางใช่
โอเคจบนี่ ไม่ทะเลาะกันแล้วค่ะ
ใช่ไม่ทะเลาะกันรักกัน